เรื่องราวของพี่น้องสองคนจากรากเหง้าเดียวกัน แต่กลับเติบโตไปคนละทิศทาง ทันทีที่รถเก๋งหรูเลี้ยวเข้ามาจอดที่หน้าบ้านสวน เพียงแค่ล้อรถแตะโดนโคลน เสียงกรีดร้องของดาว น้องสาวคนเล็กที่เพิ่งกลับจากเมืองกรุง ก็ดังลั่นบ้าน โอ๊ย สกปรกที่สุด พี่ดิน ถอยไปห่างๆ รถดาวนะ อย่าเอามือเปื้อนโคลนมาจับ เดี๋ยวรถติดเชื้อโรค ไปเรียกแม่มาขนของสิ ยืนบื้ออยู่ได้ ดิน พี่ชายคนโต ได้แต่ก้มหน้ายอมรับคำด่าทอ เมื่อขึ้นเรือน แม่รีบยกแกงอ่อมร้อนๆ และปลาทอดที่ตั้งใจทำมาวางต้อนรับ แต่ดาวกลับมองด้วยสายตาขยะแขยง ดาวกินไม่ลงหรอกแม่ สกปรกจะตาย พ่อกับแม่ทนกินไปได้ยังไง ไปค่ะที่รัก เราไปกินสเต็กในเมืองดีกว่า อยู่ตรงนี้เสียสุขภาพจิต ดาวสะบัดหน้าเดินหนี ทิ้งพ่อแม่ไว้เบื้องหลัง ความเครียดทำให้พ่อช็อกหมดสติทันที แม่รีบโทรหาดาวด้วยมือสั่นเทา หวังให้ลูกสาวกลับมาช่วย แต่ปลายสายกลับไร้เยื่อใย โอ๊ย แม่โทรมาอีกแล้ว น่ารำคาญจริง คงโทรมาขอเงินแน่ๆ ตัดสายทิ้งไปเถอะค่ะ จะกินข้าว ในขณะที่ลูกสาวกำลังมีความสุขกับอาหารหรู พี่ดินรู้ว่ารอรถพยาบาลไม่ทันการแน่ เขาตัดสินใจแบกพ่อขึ้นหลังซ้อนมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ใช้ผ้าขาวม้ามัดร่างพ่อติดกับเอวตัวเองไว้แน่น แล้วปิดคันเร่งฝ่าเปลวแดดระอุ พ่อ กอดเอวผมไว้นะพ่อ อย่าหลับนะ แข็งใจไว้ ผมจะพาพ่อไปหาหมอเดี๋ยวนี้ ระยะทาง 10 กิโลเมตร เหงื่อไหลอาบหน้าปนกับฝุ่น แต่หัวใจลูกผู้ชายคิดเพียงอย่างเดียวคือ พ่อต้องรอด และเขาก็ทำสำเร็จ เมื่อดาวตามมาถึงโรงพยาบาล แทนที่จะห่วงพ่อ เธอกลับมองพี่ชายด้วยสายตาตำหนิ แค่นี้ต้องตามมาถึงโรงพยาบาลเลยเหรอ แล้วดูสภาพพี่ดินสิ สกปรกมอมแมม อายคนเขาบ้างไหมเนี่ย ความอดทนขาดสะบั้น ดินเดินเข้าไปประชิดตัวน้องสาว ทั้งน้ำตาและความแค้น ในขณะที่มึงกินสเต็กจานละพัน พ่อเกือบตายคาหลังกู กูต้องใช้ผ้าขาวม้ามัดพ่อ ขี่รถตากแดดมาส่งหมอ มึงจำใส่สมองไว้เลยนะ ว่าพ่อป่วยเพราะใคร คำพูดนั้นทำให้ดาวหน้าชา เมื่อพ่อฟื้นขึ้นมา ดาวรีบเข้าไปบีบน้ำตาขอโทษ หวังจะให้พ่อยกโทษให้ แต่พ่อกลับดึงมือหนี แล้วหันไปคว้ามือที่หยาบกร้านเปื้อนโคลนของพี่ดินมาจับไว้แน่น ไม่ต้องมาร้องไห้ เก็บความหวังดีจอมปลอมของแกกลับไป มือพี่แกที่แกบอกว่าสกปรก คือมือที่แบกพ่อหนีความตาย ส่วนมือสะอาดสะอาดของแก คือมือที่ผลักไสพ่อ กลับไปซะ นางดาว เปลือกนอกที่สวยหรูไม่อาจปกปิดเนื้อในที่เน่าเฟะ จำไว้ว่าความกตัญญูที่พิสูจน์ด้วยการกระทำคือความงดงามที่แท้จริง